พระเอกเหมือนจะดังเตรียมดับเมียที่แอบซุกไว้แผลงฤทธิ์จนต้นสังกัดฉีกสัญญา อุ๊ย เพจดังแฉแซ่บพระเอกส่อแววอนาคตดับแล้วดับอีก หลังเมียที่แอบซุกไว้แผลงฤทธิ์จนเสียงานต้นสังกัดทนไม่ไหวฉีกสัญญาทิ้ง พระเอกเหมือนจะดังเตรียมดับเมียที่แอบซุกไว้แผลงฤทธิ์จนต้นสังกัดฉีกสัญญาไปกันต่อยาวๆแบบไม่ต้องพักเพราะล่าสุด มีการบ้านมาให้ขาเผือกขาเมาท์ได้ทำงานกันอีกแล้วหลังจากที่เพจบันเทิงชื่อดัง อย่างจับโป๊ดารา ออกมาโพสต์ข้อความถึงพระเอกคนหนึ่งที่แอบซุกเมียไว้แต่ดัน ถูกแผลงฤทธิ์ใส่จนเสียงานบอกเลยว่าอนาคตดับเลยจ้า โดยทางเพจได้ระบุข้อความให้เหล่าชาวเน็ต ได้เดาคำใบ้กันง่ายๆว่า พระเอกซีรีส์วายเหมือนจะดัง แอบซุกเมียอยู่กินกันเป็นปีเมียแผลงฤทธิ์จนเสียงานต้นสังกัดทนไม่ไหวฉีกสัญญาทิ้งเตรียมดับ จริงอยู่ที่ว่าดาราซีรีส์วายตอนนี้มีเยอะมาก แต่คำใบ้นี้ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายๆคน ต่างเดากันไปอย่างต่อเนื่องเพราะนอกจากคำใบ้ข้างต้นแล้ว ทางเพจยังได้บอกเพิ่มเติมอีกว่ามีเมียไม่ผิดนะแก แต่ทั้งเมียทั้งแม่เมียเข้ามาวุ่นในกองจนงานพัง แกว่าสมควรหรอ ก่อนที่จะมีระบุเพิ่มเติมอีกว่าเมียแผลงฤทธิ์ไปทั้งผู้จัดผู้กำกับ ไม่แปลกใจเลยทำไมอดีตต้นสังกัดถึงฉีกสัญญา